I fifty-six a gram, five hundred grams. Everybody hating, we just counting
นี่นะครับกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ subscribe มันกลับมาแล้วนะครับเอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ subscribe หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ subscribe นะผมจำได้ว่าผมเคยทำอยู่นะครับอ่าก็วันนี้ที่ผมจะมาคือบอกว่าเรามาถึงเท่าเดิมของเราแล้วครับอ่าตอนนั้นยังเจ็ดสิบก็ขอความ ความอะไรวะครับ ขออนุโมทนาคุณผู้ชมนะครับ ให้ไปกดไลค์กด subscribe ให้คุณ เอส เค ที ที วี ก็ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเขาก็ในนี้ครับ แล้วก็แอปแต่ตัดต่อนี่แล้วผมจะสอนตัดต่อนะครับในคลิปหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากตัดต่อเป็นนะครับ ก็คลิปก็คุณต้องเขียนไว้ว่า King Roulette ครับ เป็นของค่ะ King Roulette King Roulette หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะเราต้องอันนี้เปล่าวะไม่ใช่อีกต้องติดกันหรือเปล่า ไม่มีเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะสักหนึ่งหนึ่งจำได้ว่าเคยเนี่ยครับอ่าครับอ่า
สวัสดีเพื่อนพ้องเลยน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับคิงโรเดตนะครับผมตอนนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อวิดีโอเทพ
อ่าแล้วเขาตัดต่อได้เทพมากครับ ถ้าใครอยากได้ ถ้าใครอยากดูก็มาดูได้ครับ เขียนเพียงแค่ King Roulette นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ